สวัสดีจ้า สวัสดีทุกทุกคนนะคะ สวัสดีสวัสดีพี่พี่เพื่อนเพื่อนๆ พี่ปานาอานะจ๊ะ มา เราก็มาจัด ตาม กิจวัตรประจำวันของเราเนาะอืม จัดอีหมอย จัดอีหมอย จัดอีหมอยก่อน ไอ้บักฮูขี่มันมันตายไปแล้วมันยังไม่ตื่น ไอ้เวรนี่ สงสัย มันคงสไลด์หนอน หรือไม่ก็ดูหนังโป๊จนดึกอ่ะ นะอยู่คนเดียวมันต้องทำแน่นอน มันต้องดูแน่นอน ถูกไหมคะ นะ เดี๋ยวจัดอีหมอยก่อน นะหมอยเอ้ย เอ้ย อีหมอยมณีแตดแงดไหนมึงบอกมึงจะไม่ลงไปวุ่นวายอีคำขี้ไงฮะ โอ้ยนะทำเป็นเอาใจมันนะมึงเคยตอนที่มันกัดกับผัวมันอะฮะที่มันทะเลาะเอ่อที่ผัวมันเอ่อมีปัญหากับผัวมัน แล้วมันขนของกลับอะ จำได้ไหมทุกคน น่าอีหมอยปฏิญาณ นะ เอ่ออีอีคำขี้กลับมาอยู่กับมันสักพักหนึ่งอีคำขี้ก็กลับไปอยู่กับแฟน อีหมอยก็นะกึ่งกึ่งโอ๊ยไม่เอาแล้ว ไม่ยุ่งแล้ว เนี่ยทะเลาะกันแล้วก็ กลับไปคืนดีกันอ่ะทำนองทำทำนองไม่พอใจนะแล้วมึงก็พูดเองเลยนะว่าอีหมอย เออต่อไปนี้ก็ไม่ยุ่งแล้วนะจะไม่ยุ่งแล้วถ้านั่นก็นะ ต่างคนต่างเอ้ยนั่นไปไม่อยากไปวุ่นวายเออไม่อยากไปวุ่นวายอีกคำขี้นะอ่ะเป็นไงแล้วตอนนี้เป็นไงฮะเดินขาเบียดทางทางกี่โกนนะทำมันแกล้งซื้อข้าวเปียกนะเอาอีเอาอีขิงไป นะเอาอีขิงไปไป ทำไปนั่งกินเป็นคอนเทนต์กับแม่โอ้ยอีหมอยมือนะอีเหี้ยเป็นไงพูดที่อะไรเคยจำได้ไหมฮะไม่กินไก่ต่อไปนี้ไม่กินไก่นะไม่กินไก่จะกินควายใช่ไหมมึงอ่ะฮะอีควายอ่ะพูดอะไรนะมึงนะนะมึงนะไม่ต่างกับอีโคกอีหมอยจะบอกให้มึงไม่ต่างอะไรกับลูกมึงเลยนะ ตอแหลพอๆกันนะแกกะโหลกกะลานะแกไม่รู้หิรู้แตด แกสักแต่ว่าแก่โตมาแค่โตมานะโตมาอาบน้ำร้อนแต่ไม่รู้หิรู้แตดนะอีเวน รู้อย่างเดียวคอยอยู่ไหนคอยนะ sex phone นะ อีควายรู้อย่างเดียวช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้า ซื้อกระเป๋านะ ปากก็พอๆกับลูกเขยมึงอะบางครั้งอะสมแจ๊ะนะ จะมาอ้อนวอนไม่ให้ด่าลูกมึงอีข้างข้างเมินซะเถอะอีเหี้ยฝันไปเถอะนะตราบใดถ้าลูกมึงยังปากหมาแล้วเนี่ยขนาดมึงเนี่ยมึงปฏิญาณว่ามึงจะไม่ไปยุ่งกับอีคำขี้นะมันก็อยู่ของมันไม่เหมาะไม่แม่ทำเป็นเอาใจเขาทุกคนนะซื้อข้าวเปียกมาซื้อมาให้บักลูกเขยแฝดผัวไอ้คำขี้นะเอาใจเขาไงขี้ค้านเดี๋ยวก็มาเอาถ่านเขาอีกนะมึงเนี่ยนะมันหวังผลประโยชน์นะ มึงอะไม่เคยคิดจะจะ จะจะคิดว่าเออเออลูกมันเป็นอย่างแบบนี้นะเออพูดอะไรเป็นแม่คนน่ะอีเหี้ย นะ อย่าตอแหลให้มากแกจะเข้าโรงอยู่แล้ว นะ ทำเป็นสร้างภาพถือว่าพูดอะไรลืมคำพูดใครก็ไปเชื่อมึงนะอีแก่ก็โลกะลาอีแก่หีโกนนะทำแต่งตัวไอ้เรื่องแต่งตัวเนี่ยโอ้ยนะลืมไปเลยนะว่าตัวเองอายุหกสิบกว่าควาย แกอย่างมึงเนี่ยมันควรจะอยู่เอ่ออยู่บ้านเลี้ยงหลานนะพูดน้อยๆอย่าเสือกเรื่องชาวบ้านนะอย่าปากหมาอะไรที่มันไม่จริงก็อย่าตอแหลนะอยู่เมาะๆแม่ๆนะเออ ทำนู่นทำนี่ไปเออแต่มึงคงไม่ทำหรอกเพราะมึงขี้เกียจนะ อีคุณนายกลัวเล็บหักไงนะอีหมอยมันนีแตดแงด มึงระวังนะคนอย่างมึงอย่าตอแหลให้มันน้อยๆหน่อย นะเป็นไง อีอีเตี้ยป้อนข้าวลูกแล้วไงคะเออให้มันกินแหละเด็กมันชอบกินอะไรก็ชอบให้มันกินโถอีควายคนอย่างมึงอะนะ คนอย่างมึงอะนะเขาเรียกอะไร ปากดีนะตอแหลทุกอย่างนะสร้างภาพนะอย่าด่าลูกเขาเอออย่าด่าน้องเออลูกคางคกเลยนะเห็นใจกันหน่อยนะเออเขาไม่ได้ไอ้นี่เขาไม่ได้แยกเออเขาไม่ได้แยกเออเขาไม่ได้ทะเลาะกันนะเออ เราไม่รู้จักพวกเออ เออบางคนเข้ามาเม้นโถอีควายมึงอะนะอย่าสตอให้มากอีเหยินนะผลสุดท้ายมึงก็กลับไปหาอีคำขี้นะอีควายสร้างภาพเยอะๆนะแก่แก่ให้มันแก่อยู่กับที่ไม่ใช่แก่แล้วตอแหลไปมันวันเข้าใจป่ะ แก่กะโหลกกะลา